เอาไฮอันนี้ก่อนบอก สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้สั่งปูจั๊กจั่นมาค่ะทุกคนดู ป๊าด สดดีมากเลยเด้ทุกคน ดูเด้อ แกะซะได้เหรอปะเนี่ย ดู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  อุ้ยมันออกมาแบบนี้เลย ดูค่ะทุกคน โอ้ย แซ่บแท้ๆเด้อทุกคน ดูดู โอ้อันนี้แค่ข้อจกก่อนเด้อทุกคน ฟินแท้ป่านมาดิขึ้นสวรรค์เนี่ย แซ่บเด้อทุกคน เพิ่งเคยกินครั้งแรกได้จ้ะเนี่ย เพราะว่าสั่งรอบแล้วนี่บ่ได้เนาะเรามาสั่งรอบนี้ พี่เขาเอามาส่ง เหมือนกับสดดีมากเลยค่ะทุกคน ใครสนใจก็สั่งได้เด้อจ้ะ เบิ่งค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเอากาวมันออกก่อนเนาะทุกคน ฟินเวอร์ค่ะทุกคน สุดยอดปานได้ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว